สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์เมื่อต้องเจอกับทีมชาติไทย เพื่อหาอันดับหนึ่งของกลุ่ม A ในรายการฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ซึ่งในตอนนี้ทีมชาติไทยและทีมชาติสิงคโปร์มี 9 คะแนนเท่ากันในตาราง แต่ทีมชาติไทยผลต่างประตูได้เสียดีกว่า จึงเป็นอันดับหนึ่งของตาราง ดังนั้นทีมชาติไทยต้องการเพียงเสมอหรือชนะ เพื่อเข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม A และจะได้เจอกับทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B นั่นเอง ส่วนทางทีมชาติสิงคโปร์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหากต้องการเป็นอันดับหนึ่งของตาราง คือต้องชนะไทยเท่านั้น เพื่อจะได้ไม่ต้องเจองานยากในเกมรอบต่อไป ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวสิงคโปร์กันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า ฉันรู้สึกกังวลต่อเกมนี้ เพราะดูจากนักเตะของทีมไทย พวกเขามีผู้เล่นระดับสูงมาก ฉันจึงคิดว่าสิงคโปร์จะแพ้ 2-0 ในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา สิงคโปร์ไม่ได้เล่นดีมากนักเมื่อเทียบกับทีมไทย หากเราไม่ได้ปรับปรุงจุดที่ผิดพลาด คงได้เข้าเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม ซึ่งมันคงยากต่อการเป็นแชมป์ในรายการนี้ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา นอกจากซูเปอร์สตาร์ที่มาจากลีกต่างประเทศของไทยแล้ว พวกเขายังมีนักเตะหนุ่มมากมาย ที่พร้อมจะเป็นภัยต่อสิงคโปร์ในอนาคต เรามาฟังความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์คนต่อมา เนื่องจากไทยและสิงคโปร์ได้เข้ารอบแน่นอนแล้ว ฉันอยากรู้ว่าโค้ชจะจัดตัวผู้เล่นอย่างไร เพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดในเกมที่ต้องเจอกับไทย เรามาฟังความคิดเห็นถัดมา ถึงเราจะได้เข้ารอบแล้ว นัดนี้ก็ถือว่าเป็นงานยาก เพราะถ้าแพ้หรือเสมอไทย เราก็ต้องเจอกับงานหนักอยู่ดี จงทำทุกเกมให้เต็มที่อย่ายอมแพ้ เรามาฟังความคิดเห็นต่อมา ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะเป็นที่ 1 หรือที่ 2 ของกลุ่ม เพราะเวียดนามสามารถเลือกได้ว่าจะเจอกับใครในรอบรอง ซึ่งเวียดนามเตะช้ากว่าเรา 1 วันนั่นเอง แอดมินขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า กลุ่ม B เตะช้ากว่ากลุ่ม A 1 วัน นั่นจะทำให้กลุ่ม B สามารถดูสถานการณ์ในกลุ่ม A ได้ว่าเป็นยังไง และสามารถสร้างโอกาสในการเจอใครในรอบรองนั่นเอง และจากตรงนี้ก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับสั้นๆนะครับว่า หวังว่าเวียดนามคงอยากจะเจอไทยในรอบรองมากกว่าสิงคโปร์นะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์คนต่อมา เกมนี้จะเป็นตัวทดสอบที่สำคัญว่าสิงคโปร์อยู่ในระดับไหนของอาเซียน เพราะไทยถือว่าเป็นทีมแนวหน้าของภูมิภาคนี้ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา แฟนบอลหลายคนมองว่าสิงคโปร์เล่นบอลได้แย่ในนัดที่ผ่านมา แต่อย่าลืมนะว่าถึงรูปเกมจะห่วย แต่มันก็สามารถทำให้เราชนะ 3 นัดนี้ได้ และนัดที่เจอกับไทยก็เช่นกัน มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมาเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้สั้นๆนะครับว่า ฉันเชื่อมาตลอดว่าโค้ชสามารถพาสิงคโปร์ไปถึงแชมป์ในปีนี้ได้ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์รูปเกมในนัดนี้ว่า เนื่องจากทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบรองแน่นอนแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องส่งผู้เล่นตัวหลักในเกมนี้ นั่นอาจจะทำให้เกมนี้ดูน่าเบื่อสำหรับใครหลายคน รวมถึงตัวฉันด้วย มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา ไทยอาจจะส่งผู้เล่นสำรองมา นั่นถือเป็นโอกาสดีที่จะทำให้สิงคโปร์ไม่ต้องเจองานยากในรอบต่อไป และจากตรงนี้ก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า นายอาจจะคิดผิดก็ได้นะ เพราะผู้เล่นสำรองไทยฝีมือระดับไทยลีก ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับผู้เล่นสิงคโปร์เลย หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงความได้เปรียบของการเป็นเจ้าบ้านในนัดนี้ว่า หากนักเตะเราเล่นด้วยเสียงเชียร์เต็มสนาม แน่นอนว่าจะทีมไหนก็ไม่สามารถผ่านเราไปง่ายๆ เราจะเข้ารอบเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม เพื่อสร้างความมั่นใจในเกมนัดต่อไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาเขาได้เข้ามากล่าวด้วยความมั่นใจตรงนี้ว่า ไม่มีอะไรเหมาะเท่าปีนี้แล้วที่สิงคโปร์จะคว้าแชมป์เพื่อกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ เกมนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมาเขาก็ได้เข้ามากล่าวคล้ายๆกันนะครับว่า เล่นอย่างที่ผ่านมา แล้วสิงคโปร์จะได้กินต้มยำไทยหม้อนี้อย่างอร่อย เราจะได้เข้าชิงในปีนี้ เพราะสิงคโปร์ตอนนี้แข็งแกร่งทั้งแดนหน้าและหลัง พร้อมเจอกับทุกทีมได้เสมอ มาต่อกันที่คนต่อมาเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า อันดับแรกต้องยอมรับว่าไทยในเวลานี้ก็ไม่ธรรมดา เราจะต้องมีสมาธิและเพิ่มโชคในการเล่นครั้งนี้ หวังว่ากองเชียร์จะเป็นส่วนสำคัญในนัดนี้ มาต่อกันที่คนต่อมาเขาก็ได้มาประเมินรูปแบบการเล่นของสิงคโปร์ในนัดนี้ว่า เดาก่อนเกมว่ากองกลางสิงคโปร์จะวิ่งจนหมดแรง และสุดท้ายก็เล่นแบบรถบัส จากนั้นก็แพ้ให้กับไทย เข้าไปเจอกับอินโดนีเซียในรอบต่อไป มันจะเป็นแบบนั้น มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา เกมนี้อาจจะดูไม่มีอะไรเลยก็ได้ ต่างเล่นกันเพื่อไม่ให้ได้รับใบเหลือง หรือผู้เล่นบาดเจ็บ เพราะต้องเตรียมตัวในเกมรอบรองที่จะต้องเจอทีมในกลุ่ม B มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา ถ้ายึดแดนกลางจากไทยได้ เราก็สามารถเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม แต่ถ้าไม่ได้ ก็แค่สวดภาวนาอย่าให้ไทยเจาะรถบัสสิงคโปร์ได้เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมา นัดนี้แฟนบอลเต็มสนาม หวังว่านักเตะสิงคโปร์จะโชว์ให้เห็นถึงความพยายาม เพราะเกมนี้เจอทีมไทย มันจะเป็นบทพิสูจน์หลายอย่างในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวสิงคโปร์คนต่อมา ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งของอาเซียน เราต้องชนะทุกทีม พร้อมที่จะเจอกับทุกทีมไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเวียดนาม มันถึงเวลาแล้วที่เราจะแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ชาวสิงคโปร์คนต่อมาเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยมีขุนกำลังที่พร้อมที่สุดในรายการนี้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับทีมหลักหรือทีมสำรองของไทย มันจะเป็นงานยากเสมอสำหรับสิงคโปร์ และนี่ก็เป็นชาวสิงคโปร์คนสุดท้าย โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้นะครับว่า ขอให้เล่นด้วยสปิริตทำให้แฟนบอลที่ซื้อตั๋วเต็มสนามได้ดูอย่างสนุก อย่ายอมแพ้นะ ทัพสิงโต และนี่ก็เป็นความรู้สึกบางส่วนของชาวสิงคโปร์เมื่อต้องเจอกับทีมชาติไทย เพื่อหาอันดับหนึ่งของกลุ่ม A หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ